ผมเห็นปปงทำงานหนักนี่ผมก็คิดนำนะผมก็ลิโตนนะ ตรวจสอบเส้นทางการเงินของพวกคนรวยรัฐมนตรีสสเส้นทางทำไมมันเยอะจังทำไมเงินเข้ามาเยอะจังตรวจกันจนเหนื่อยเพราะว่าเงินมันเยอะใช่ไหม เสร็จแล้วนะนะเขาก็จะเสี่ยงเขาก็จะซ่อนหลักฐานเอาไปเอามาคว้าน้ำเหลวก็มี ผมก็เลยอยากจะแนะนำวิธีนี้เอาอย่างนี้ดีไหมแทนที่จะไปตรวจเส้นทางการเงินที่มันเข้ามาเยอะๆของคนรวยนะนะเรามาตรวจสอบเส้นทางการเงินพวกผมสิว่าทำไมมันเข้ามาน้อยจัง แทนที่จะไปตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมพวกนั้นรวยจังพวกนี้รวยจังทำไมคนนั้นถึงรวยเรามาตั้งคำถามกับพวกผมสิทำไมจนจัง ทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ได้ปลูกข้าวข้าวก็ไม่เป็นราคาปลูกมันก็ไม่เป็นราคาปลูกอ้อยก็ไม่เป็นราคาทำหาเหวอะไรไม่เป็นราคาสักอย่าง พอพวกท่านหันมาสนใจสิ่งเหล่านี้ท่านจะรู้ทันทีเลยว่าทำไมพวกผมถึงได้จนทำไมพวกผมถึงได้ขาดทุนก็เพราะนักการเมืองก็เพราะพ่อค้าพวกนายทุนพวกสสทั้งหลายแหล่นั่นแหละโกงเอารัดเอาเปรียบ สุดท้ายท้ายสุดตอนที่ท่านไปตรวจสอบว่าเส้นทางการเงินของคนรวยใช่ไหมพอท่านมาตรวจสอบว่าทำไมพวกผมได้จนหลักฐานมันกองอยู่ตรงนี้เพียบเลย ต่อให้มีงบของรัฐบงรัฐบาลเข้ามาใช่ไหมสมมตินะเส้นทางเส้นนี้นี่ให้เอกชนเข้ามาประมูลใช่ไหมมีงบมาห้าแสนติดป้ายเมืองเกิ้งอยู่ห้าแสนท่านลองไปตรวจสอบพวกที่มารับเหมาที่เขาถึงได้ได้ถึงห้าแสนหรือเปล่าไม่ใช่เขาได้แสนเดียวแค่นั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ถ้าพวกเราส่องสปอตไลท์มาที่เรื่องราวเหล่านี้มาที่คนจนมาที่เกษตรกรเนี่ยอย่างเรื่องปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยเนี่ยเมื่อก่อนนี่ผมเคยเช็คนะตอนที่ปลูกมันนี่เขาบอกว่าตอนนี้น่ะตอนที่หลังจากที่รัสเซียกับยูเครนมีปัญหากันนี่แป้งขาดตลาดใช่ไหมมันจะพุ่งขึ้นราคาถึงห้าบาทหกบาทเลยทีเดียวพอถึงเวลานะขึ้นมาฮอดสองบาทได้แป๊บเดียวมาฮอดสามบาทได้แป๊บเดียวตะลงมาเหลือบาทกว่า บางทีอาจจะมีพวกนี้แหละหลอยนำเข้าพวกแป้งพวกมันเข้ามาแล้วเอาไปส่งขายได้กำไรหน่อๆรวยกันเทือดเทือด หลักฐานมันกองอยู่ตรงนี้เพียบเลยลองทำดูนะผมว่าได้ผลนะหรือไม่งั้นก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่ทำงานควบคู่กับปปงปปงคือปราบปรามใช่ไหมปราบปรามป้องกันปราบปรามการทุจริตการฟอกเงินถูกไหมเสร็จแล้วคุณก็พวกคุณก็มาตั้งซิเออมาตั้งเป็นสสงอืมเสาะแสวงหาเส้นทางการเงินทำไมจนจัง